สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ก็เริ่มจากบริเวณนี้นะครับ ก็เดินทางมาแล้ว ตอนนี้ก็สักประมาณ ยี่สิบ แท่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีน้อยกว่าเมื่อวันก่อนผลปรากฏว่านะครับ ก็ทำได้แค่ higher high แต่ปิดแท่งแดงไปนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนเพราะว่ามันค่อยๆไหลขึ้นอยู่แล้วเนาะนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับทีนี้เรามาดูว่าแรงซื้อนั้นนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเราก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะมีการปิด position ของฝั่ง buy เกิดขึ้นใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เราเรียกว่า demand effective expansion นะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้เกิดการพักตัวแล้วนะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบรกย่อนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงหากแท่งนี้ปิดแท่งแดงนะครับนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ นะเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอเบรกแล้วนะครับเขาขอเบรกพักตัวก่อนนะฮะก็คือเบรกจบรอบนั่นเองนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟชุดนี้ยังคงเป็นกรอบที่เป็น sideway up เล็กๆเท่านั้นดูจากแท่งเทียนได้นะครับแท่งยาวๆก็เกิดจากแค่ action นะครับส่วนในระยะใกล้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับ นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เกิด divergence เล็กๆใครเรียนไปแล้วนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่ตัวนี้กำลังหดตัวกลับศูนย์นะครับนะกลับหาศูนย์ก็เป็นการบอกถึงนะครับมี divergence ที่มีโอกาสที่จะทำ higher low นะใครเรียนไปแล้วนะเรื่อง divergence ตรงนี้นะครับนะฮะ ทำไมกราฟมันไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนะฮะเป็นแค่แคบๆเท่านั้นเพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวกับอ่อนแรงแล้วกันนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นนะครับนะฮะ แรงซื้อแรงขายพอๆกันมันก็จะเกิดเป็นแค่กรอบที่เป็น sideway เท่านั้นนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นกำลังเป็นการเริ่มรอบนะฮะยังไม่จบรอบแต่ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับทำให้อยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับสำหรับกรอบ Money Management นะครับใครที่เคยเรียนไปแล้วก็ได้อยู่สักประมาณหมื่นหมื่นจุดนะครับนะฮะสำหรับ time frame นี้แล้วก็คู่นี้นะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะก็สิบสองแท่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะนะครับแล้วเขาก็มีโอกาสทำ higher high ผลปรากฏว่าเขาทำ higher high ขึ้นไปจริงๆนะครับแล้วก็กลับจบรอบสัญญาณมาทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของ สองสาม วันนี้เป็นกรอบนะฮะเป็นกรอบ sideway หรือการพักตัวนะครับการพักตัวค่อนข้างจะยาวเนาะนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเมื่อเป็น pattern แล้วก็จะต้องมีการพักตัวนะฮะแล้วเขาถึงจะเดินทางนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอขึ้นก่อนโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีเยอะเลยทีเดียวนะฮะหากเขาขึ้นไปแรงก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณเล็กๆที่เกิดขึ้นทิ้งไว้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลง นะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่ชัดเจนเมื่อวานน่าจะเป็น action market มากกว่านะโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่ตรงนี้นะครับนะและการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับเดินทางแล้วก็ประมาณเกือบเกือบพันจุดเหมือนกันนะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดเริ่มมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าทีแรกก็แข็งแรงดีแล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดลงเราก็พอจะสังเกตได้ว่านะฮะเมื่อเขามีแรงขายเกิดขึ้น Action Market นะฮะนี่คือคนที่เปิดสัญญาณ Position ฝั่ง Sell กำลังทำการปิดออเดอร์นะฮะครับอยู่ที่ประมาณพันจุดแบบนี้นะครับอาจจะโดน เอส แอล Cost หรือว่ามีการ ที พี ไปนะครับนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มมันจะลดลงใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดเดาได้นะครับว่าแท่งนี้แท่งเขียวนี่เกิดจากอะไรนะครับไม่ได้จะเกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับเป็นการลดลงของฝั่ง แรงขายนั่นเองนะครับแบบนี้เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้มีโอกาสที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับการ Money Management ของใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับนะก็อยู่สักประมาณแถวนี้แล้วกัน น่าอยู่สักประมาณ สามถึงสี่พัน จุดนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ในกรอบนี้นะครับนะฮะยังคงเป็นกรอบพักตัวแล้วก็หดกลับเข้าไปอีกนิดนึงเห็นไหมฮะกับการพักตัวนะครับชุดนี้เป็นการพักตัวนะครับพักตัวสองชุดเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่นี้นะเขายังอยู่เหนือเส้นแดงนะครับสำหรับ Action Market ใน อาทิตย์นี้นะฮะก็จะเป็นการนะฮะเป็นข่าวตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับก็คือปัจจัยหมวดที่หนึ่งก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่เป็นตัวเลขของบทสรุปแล้วก็รายงานเนาะนะฮะหลายคนนะครับก็กำลังมองมองอยู่แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเป็นการพักตัวของใน time frame ใหญ่นะฮะไม่ใช่การทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern trend ใน time frame เล็กนั้นเปลี่ยนนะครับเป็นแค่การพักตัวหรือว่าเป็นการนะครับสวนทางกับเทคนิคอลนะครับ real time สวนทางกับเทคนิคอลดังนั้นโอกาสที่จะเกิดนะครับในการเหวี่ยงในกรอบกว้างๆค่อนข้างจะมีเยอะแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์นะครับเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ